สนามสอบวัดพลังเวทระดับกลางชั้นสอง นี่มัน เอ๊ะ นี่หมายความว่ายังไงกันน่ะ จี้จี้ ถูกหมด ผิดหมด น้องสาว นี่เป็นครั้งแรกของเจ้าที่มาเข้าร่วมการสอบใช่หรือไม่ อืม ใช่ นี่คือครั้งแรกของพวกเรา ระแวง การสอบด่านที่สองที่จริงแล้วเป็นการสอบข้อเขียนต้องตอบโจทย์ เซี่ยปิงเป๋า อายุจริง ยี่สิบห้า ปี เจ้าชายองค์ที่สิบเจ็ดของจักรวรรดิเซี่ยเซี่ย แล้วนี่เป็นสองทางเลือกที่เจ้าต้องเลือกในการตอบโจทย์ เลือกถูกหมด ก็คือทุกข้อจะต้องตอบถูก เลือกผิดหมด ก็คือทุกข้อจะต้องผิด ถึงจะผ่านการสอบไปได้ อืม <laughs> น้องสาวที่สวยแบบนี้ไม่ถือโอกาสในการลูบไล้ รู้สึกผิดกับตัวเองอย่างยิ่ง หยุดเดี๋ยวนี้นะ พวกชั้นต่ำ น่ารังเกียจที่สุด เซี่ยปิงหลิง อายุจริง สิบเก้า ปี เจ้าหญิงองค์ที่สิบเก้าของจักรวรรดิเซี่ยเซี่ย น่าเบื่อชะมัด เข้าไปก่อนก็แล้วกัน ถูกหมด ฮู้ รวมพลัง ยา ถีบ เออ อ๋อ จี้ ขอบคุณพี่ชายคนนี้ที่ตอบคำถาม หนูไม่มีอะไรที่สามารถตอบแทนได้ เลยให้การถีบนี้เป็นการตอบแทนก็แล้วกันนะ <laughs> หวังว่าพี่ชายจะไม่รังเกียจนะ เรียนรู้แล้ว <laughs> คาบแรกของวิชาพละในมหาลัยที่ข้าได้ร่ำเรียนนั้น ครูก็ได้สอนพวกเราเกี่ยวกับเทคนิคในการป้องกันตัวจากพวกโรคจิต ไม่นึกเลยว่าในนี้ก็สามารถใช้งานได้แล้ว จี้จี้ ท่าทางของเจนนั้นดูเหมือนจะเก่งกาจมาก ไหนให้ข้าลองดูสิ ถีบ จี้ ตามที่คาด น้องสาวเจนไม่จำเป็นต้องได้รับการคุ้มครองจากข้า อึ้ง เอ้ยโย น่าจะเจ็บมากสินะ แต่ก็น่าสมน้ำหน้าแล้วล่ะ